ครับวันนี้ครับผมก็จะพามาเยี่ยมชมบรรยากาศนะครับว่า สนามซ้อม บี จี ครับว่าหญ้ามันนุ่มขนาดไหนนะครับนี่แค่หญ้าเทียมนะครับยังนุ่มขนาดนี้ก็บอกได้เลยว่าก็ไปเยี่ยมชมกันเลยครับว่าเราจะเจอใครบ้างหรือได้สัมภาษณ์ใครบ้างนะครับผมไป คือบรรยากาศการซ้อมครับของ บี จี นะครับผมทีมว่าที่แชมป์ไทยลีกปีนี้นะครับก็บรรยากาศก็จะมีแบบนี้คร่าวๆนะครับแล้วก็จะพาไปเยี่ยมชมการวิ่งนะครับวันนี้นะครับขอบคุณครับ